ครับ ได้ยินเสียงเห่าแล้วครับ ตอนนี้ นมเปรี้ยวกับนมข้นนะครับ ตรงเห็นตัวนี้นะครับ นมเปรี้ยวนมข้น อู้ นู่นๆ ครับ นู่นๆ อู้ ใหญ่จริงๆ ครับ นู่นๆ อู้ อู้ ใหญ่มากครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห งูใหญ่ครับ แค่ถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้เอานะครับ โอ้โห ดูครับ ใหญ่มากครับ งูสิงดงนะครับ โอ้ย เหนื่อย วิ่งมาแตะไกล ผลงานนมเปรี้ยวกับนมข้นนะครับ ตอนนี้ก็คือตอนเย็นนะครับ ไปไป พอ พอ ปล่อยมันไป กลับบ้าน งูสิงดงเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ ทำร้ายไม่ได้นะครับ